สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura นะคะ ในวันนี้เนี่ยพี่แตงกวาจะพาทุกคนมาดูความลับของผนังห้องพยาบาลที่โรงเรียนค่ะ ตรงนี้เลยพิกัดนี้นะ โอเค เอาบอกเขียวมาแล้ว เดี๋ยวเลื่อนเข้าไปเลยค่ะ มาดูซิว่าจะเป็นความลับอะไร ว้าว มันเป็นห้องลับนั่นเองนะคะ เดินได้ด้วยนะ คล้ายๆกับห้องใต้หลังคานั่นแหละ แต่ว่ามันอาจจะติดตรงนี้นิดนึง นี่นะคะ ใครแบบมีไอเดียอะไรก็มาสร้างห้องเอาไว้ได้นะ เหมือนกับว่าเป็นสถานที่ลับที่แบบ เฮ้ยเพื่อน แล้วก็พระเอกนางเอกหรืออะไรแบบนี้ที่เป็นตัวเอกในเรื่องของเราเนี่ย รู้กันสองคน น่ารักอยู่นะ โอเคก็ขอขอบคุณช่องต้นทางด้วยนะคะ เห็นมาแต่ว่าจำไม่ได้ว่าชื่อช่องอะไรนะ
เรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 